สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผม เหลือจะเชื่อครับท่านผู้ชมทีมผมเขาเล่นกันอย่างนี้
Your squad mate's back on station. Good work. Kill. Marking the rest of that squad on your tac map. Get hunting. Enemy destroyed. Use your tac map to...
ถ้าผมรู้ว่าทีมผมเขาจะเล่นอย่างนี้ผมไม่กดทีมมาหรอกครับท่านผู้ชม
Enemy soldier incoming. Mark remaining operators from that squad. Hunt them down. Target down. Marking the rest of them. Use your tac map to hunt down the rest of them. Target down. Marking the rest of them.
เป็นไงท่านผู้ชม <laughs> โอ้โห ไม่เคยรู้สึกเกรียนเท่านี้มาก่อนเลยครับ
Enemy destroyed. Use your tac map to hunt down the rest of them.
งงดิสหาย เอ็งคงจะงงดิว่าตายได้ยังไงครับ
Kill confirmed. We've located the rest of them. Mark remaining operators from that squad. Hunt them down.
ไม่ไม่ไม่ โอ้โห
Marking the rest of that squad on your tac map. Get hunting.
เฮ้ออะไรวะ เนี่ย
Resurgence is about to end. Make it count.
เออ
Target down. Marking the rest of them.
โอ้โห
Fire sales over. Adjusting prices. Kill confirmed.
เมื่อกี้นี้ผมได้ยินเสียงเท้าอยู่ครับท่านผู้ชม
Mark remaining operators from that squad. Hunt them down.
หลังจากที่ผมเล่นโหมด Rebirth มาเมื่อตะกี้นี้เนี่ยผมก็ไม่รู้ว่าจะพูดยังไงแล้วครับท่านผู้ชมให้ตายเถอะแสดงว่าไม่มีผู้เล่นหลงเหลืออยู่เลยนะครับเนี่ยคือแม้แต่ปืนเนี่ยผมยังไม่มีเลยครับ ดูทรงแล้วศัตรูเขาน่าจะได้ปืนไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว What แล้วผมรอดตายได้ยังไงวะเนี่ย
Enemy surveillance is down. They've lost visual on you.
หวัดดีครับเพื่อนเจอก่อนแล้วหนึ่งคนผมก็ใส่เดี่ยวมาก่อนเลยครับ
Gas is moving.
คนไหน โอ้ ผมเองก็กำลังตามหาเขาอยู่เลยครับท่านผู้ชม ชีชีบอย ผมคิดเอาไว้แล้วท่านผู้ชมว่าแม่งต้องมีคนดักร้านค้าครับเกมนี้เนี่ยสิ่งที่อันตรายที่สุดไม่ใช่อะไรนะครับร้านค้าอย่างเดียวเลยครับ เอาอีกแล้วเกมเอาอีกแล้ว
Requesting recon flyover!
Copy. UAV orbiting the AO. Recon is online.
Gas is moving in. New safe zone located.
เซอร์ไพรส์เพื่อน
UAV is being fuel. RTB at this time.
เรียบร้อยไปแล้วครับ1คิว
Requesting recon flyover!
Copy that. UAV is on station.
Got gas inbound. Safe zone relocated.
เฮ้ยกระสุนหมด <laughs> เออ เอ้ยหาดีว่ะเพื่อน
You're losing ground.
โอเคกระสุนปืนลูกซองผมก็ไม่มีแล้วครับ What's up bro? เอ็งไม่มีกระสุนลูกซองติดตัวกันเลยหรือยังไงครับเนี่ย
You're in the top 5. Bring home the win. Gas is inbound.
Need mid-cal round.
ผมละงงกับระบบเกมเขาจริงๆเลยครับ เอออย่ายิงเยอะเว้ยเพื่อนผมเจ็บครับ
Gas is moving in. New safe zone located.
ให้ตายเถอะมันเล่นอย่างนี้ได้ด้วยเหรอวะเนี่ย เฮ้ย
Gas is moving.
เอาดิเพื่อนผมก็ไม่มีความจำเป็นต้องรีบอยู่แล้วครับ
You've got gas inbound.
Hostiles in this area.
Safe zone relocated.
Enemy movement. Moving.
อะไรครับ จะทำอะไรครับเพื่อน
Finish your mission. Take them down.
ไม่น่าเล่นกับเขาเลยว่ะเฮ้ย แต่ก็แอบเสียดายนะครับ ผมโง่เองแหละ <laughs> โอ้เพื่อนแล้วอย่างนี้จะให้ผมทำยังไงล่ะครับ ในเมื่อเองวางเคมอดักเอาไว้อย่างนี้อ่ะ แล้วปืนก็ไม่มีด้วยนะครับ ผมยิงขู่ไว้อย่างนั้นแหละ ยังไงเขาก็เอาเก็บสตองโฮไม่ได้ครับท่านผู้ชม แล้วผมได้ C4 มาก่อนครับ
Got gas moving in.
โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้โห ระบบเกม
Primary objective
Requesting recon flyover!
All bounty targets are down. Well done.
บ้านข้างล่างผมหลังนั้นมีใช่ป่ะ โอเค ข้างหลังผมเขากระโดดลงมาเพิ่ม1คนครับ
UAV is being fuel. RTB at this time.
Hostile dropping into the area. Watch the skies.
ปืนผมแม่งโคตรแรงเลยว่ะเพื่อน ยิงศัตรูช็อตเดียวตายเลยครับ ผมอุตส่าห์มาเสียเวลาขึ้นรถก็นึกว่ารถมันจะขับได้ครับ สรุปขับไม่ได้ เจอแล้วครับผมยังไม่ยิงก่อนท่านผู้ชมเผื่อศัตรูเขารู้ตัวครับเดี๋ยวผมไม่ได้คิว โอ้ วอลแบงทะลุกำแพงไปได้เลยว่ะเฮ้ย โอ้โห เพื่อน ไปซะเก็บเองก่อนเลยครับคนแรก
Requesting recon flyover!
Copy that. UAV is on station.
โอ้โห ไม่ไปครับท่านผู้ชมผมว่าแม่งจับปาร์ตี้กันชัวร์ งงดิเพื่อนเป็นยังไงล่ะครับ ยังมีอีกหนึ่งคนนะตรงจุดนี้ผมรู้เพื่อน ผมบอกเลยนะครับที่แน่ๆเนี่ยผมไม่ขึ้นไปวัดกับเขาแน่นอนท่านผู้ชม ทำไมคนอื่นเขาชอบยิงผมจังเลยครับเนี่ย แล้วศัตรูเขายิงแม่นด้วยไงท่านผู้ชม
The fighting is over. Now it's a ghost town. Gas is moving in. New safe zone located.
Loadout drop headed your way.
อ้าวเพื่อน ก็น่าจะขับหนีผมซะตั้งแต่แรกครับ
Fuel. RTB at this time.
Hostile UAV in the sector. You're in the top 10.
ปีหนึ่งแล้วเนี่ยคุณยังแก้ระบบในการ report อย่างนี้ไม่ได้อีกเหรอครับเนี่ยเหลือจะเชื่อเลยว่ะท่านผู้ชมผมเพิ่งเล่นโหมดBattle Royale เนี่ยไปได้2เกมเองนะครับผมโดน Shadow Ban อีกแล้วเหรอวะเนี่ยแม่งเอ้ยผมเลยอยากจะหักมือคนที่แม่งกด report ผมรัวๆชิบเป่งเลยเฮ้ยสำหรับคลิปในครั้งนี้เนี่ยผมเองก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสวัสดีครับ